ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mr. Alone วันนี้ผมก็จะมา update ข่าวสารอีเวนต์ใหม่นะครับ เป็นอีเวนต์ของ Treasure Map นะครับ โดยเดี๋ยวผมก็จะพาไปดูกันเลยนะครับ โดย Treasure Map รอบนี้นะครับ จะมาในวันที่ 18 นะครับ เวลา 10 โมง เพื่อนๆก็เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ สำหรับ Treasure Map รอบนี้ก็จะเป็น Treasure Map ของ Nami and Sanji นะครับ ซึ่งเป็นตัวละคร Treasure Map ที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ ตัว skill ของตัวละครนามิและซันจินะครับ ตัวละครคู่ตัวนี้นะครับ skill ของมันนะครับ ก็จะลบ buff นะครับ ปิดกั้น skill ไม้ตายลง 5 turn นะครับ แล้วก็มี buff นะครับ ลบสถานะ stun นะครับ ออกอันนี้เป็น buff ใหม่นะครับ ที่มันเข้ามา เราสามารถลบ buff stun ได้แล้วนะครับ แล้วก็จะเพิ่มพลังก็จะ buff slot ครับ จะ buff slot ให้กับตัวละครสายหมัดกับสายธงนะครับ2เท่าเป็นเวลา1 turn แล้วก็จะเปลี่ยนตัวเองนะครับ เป็นร่างคู่นะครับ2 turn ส่วน skill กัปตันนะครับ จะเพิ่มพลังโจมตีสายหมัดกับสายธงนะครับ4เท่านะครับ แล้วก็เพิ่มค่า RCV 1.2 เท่า แล้วก็ลด skill ไม้ตายลงนะครับ2 turn skill ค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับตัวละครคู่ของนามิและก็ซันจินะครับ ตัวละครฟรีจาก Treasure Map รอบนี้นะครับสำหรับคะแนนขั้นต่ำนะครับ ก็เพื่อนๆก็ตีให้ถึง1ล้านนะครับ เป็นอย่างน้อยนะครับ เพื่อที่จะเอาตัวละครของนามิ and ซันจินะครับ คะแนน1ล้านเนี่ยครับ เราก็จะสามารถปลด limit break ตัวละครของนามิกับซันจิได้เลยนะครับเรือไม้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็จะมีแต้มอยู่ที่3ล้านนะครับ เรือทอง5ล้าน แล้วก็เรือไม่ใช่เรือทองดิเรือเงิน5ล้าน เรือทอง7ล้านนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะโดยถ้าเพื่อนๆทำแต้มได้ตามที่กำหนดสูงสุดของมันนะครับ มันก็จะแจกใบแดงนะครับสำหรับเรือไม้1ใบ แล้วก็จะเป็นเรือเงิน2ใบนะครับ ส่วนเรือทองน่าจะ3ใบนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ โดยตัวละครที่คูณ Treasure Point ในรอบนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวละครของตัวนี้เลยนะครับวีวีตัวนี้นะครับจะคูณ Treasure Point อยู่ที่ 2.2 เท่านะครับ แล้วก็เพิ่ม stat ต่างๆนะครับ 3 เท่า แล้วก็ลด skill ไม้ตาย 10 turn ตัวต่อมาก็จะเป็นตัวละครของเพโลนานะครับ ตัวละครนี้ก็จะคูณ Treasure Point อยู่ที่ 2 เท่านะครับ 2 ตัวนี้ก็จะหาได้จากบาร์ Treasure Map นะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นตัวละครของบัวแฮนค็อกสีเหลืองนะครับซูเปอร์ไทตัวนี้จะคูณ Treasure Point อยู่ที่ 1.5 เท่านะครับ แล้วก็ค่า stat ต่างๆ 2.5 เท่า แล้วก็ลด skill ไม้ตาย 10 turn นะครับ ตัวละครกลุ่มต่อมานะครับ ก็จะเป็นตัวละครที่คูณ Treasure Point อยู่ที่ 1.35 เท่านะครับ แล้วก็เพิ่มค่า stat นะครับ 1.2 เท่า ลด skill ไม้ตายลง 5 turn นะครับ ก็จะมีตัวละครตามนี้เลยครับ นามิ ซันจินะครับ โอเด้ง โรเจอร์นะครับ แล้วก็ตัวละครตามภาพเลยครับ ส่วนใหญ่อันนี้นะครับจะเป็นตัวละครที่ได้จากอีเวนต์นะครับ แล้วก็จะมีตัวละครจากบาร์เทพนะครับ โรเจอร์ แล้วก็โอเด้งนะครับ อันต่อมาตัวละครกลุ่มต่อมา ตัวละครกลุ่มนี้ก็จะคูณ Treasure Point อยู่ที่ 1.2 เท่านะครับ แล้วก็เพิ่มค่า stat 1.2 เท่า ลด skill ไม้ตายลง 3 turn นะครับ ก็จะเป็นตัวละครตามนี้เลยครับ พวกชูก้าซูเปอร์ไทนะครับ สโมเกอร์ซูเปอร์ไทแล้วก็ตัวละครที่เหลือตามภาพนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวละครจากโครัสเซียมนะครับ เป็นซะส่วนใหญ่ ตัวละครกลุ่มต่อมานะครับ จะเป็นตัวละครของ Treasure Map นะครับ ที่ว่าสามารถแลกได้นะครับ ตัวละครพวกนี้ก็จะเพิ่ม Treasure Point อยู่ที่ 1.1 เท่านะครับ เพิ่ม stat 1.2 เท่า แล้วก็ลดเวลา skill ไม้ตายลง 3 turn นะครับ และกลุ่มสุดท้ายนะครับจะเป็นตัวละครของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนะครับ ตัวที่แจกฟรีนะครับ อันนี้จะไม่เพิ่ม Treasure Point นะครับ แต่ว่าจะเพิ่มค่า stat 2.5 เท่าแทนนะครับ แล้วก็ลด skill ไม้ตายลง 10 turn นะครับ ฟังก์ชันต่อมานะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันการจัดทีมนะครับ โดยการจัดทีมนะครับเพื่อนๆก็กดไปตรงว่า Treasure Map Queue นะครับ อันนี้จะเป็นการจัดทีมในการตี Treasure Map นะครับ ซึ่งเป็นระบบใหม่ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามานะครับ ใน Treasure Map รอบนี้นะครับ เพิ่ง update เข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับ โดยตัวละครก็จะแบ่งออกเป็น 5 กลุ่มนะครับ ที่เราต้องจัดทีมกันนะครับสำหรับเรือเงินขึ้นไปนะครับ ก็ต้องจัดทีมทั้งหมด 5 ทีม โดยทีมแรกนะครับ เราจะเจอกับบอสชอปเปอร์นะครับสีฟ้านะครับ โดยบอสชอปเปอร์สีฟ้านะครับ ของรางวัลก็จะ drop ตามนี้เลยนะครับ ทุกอันนะครับ ทุกบอสก็จะ drop ของรางวัลตามนี้นะครับ โดยเพื่อนๆจะจัดทีมได้ยังไงก็กดไปดูตรงนี้ก่อนครับ Quest Guide นะครับ อันนี้นะครับที่เขียนว่า Recommend Character นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวละครแนะนำนะครับ ที่จะใช้ลงในด่านของชอปเปอร์นะครับบอสชอปเปอร์ โดยใน battle ที่ 5 นะครับ เราก็จะเจอการเปลี่ยนลูกแก้วนะครับ เป็นลูกแก้วเนื้อและก็ลูกแก้ว TND นะครับ แล้วก็เป็นลูกแก้วที่ไม่ตรงสายนะครับ โดยเพื่อนๆก็ใช้ตัวละครของลูฟี่สีเขียวตัวนี้นะครับ เอาไปเปลี่ยนลูกแก้วทั้งหมดนี้นะครับ ลูฟี่ตัวนี้ตัวเดียวครับ สามารถเปลี่ยนได้หมดเลยนะครับ ไอ้ตรง buff ที่เราโดนข้างล่างเนี่ยครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้หมดเลยใน battle ที่ 5 อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างทีมที่ผมจัดทีมไว้นะครับ โดยทีมนี้ของผมก็จะคูณ treasure point อยู่ที่ 2.48 เท่านะครับสำหรับทีมต่อมาเราก็จะเจอกับแฟรงกี้สีม่วงนะครับ ทีมนี้เราก็กดดูเหมือนเดิมครับ Quest Guide นะครับ ในด่านนี้นะครับ ตัวละครแนะนำก็จะเป็นตัวละครของบิ๊กมัมสีเหลืองนะครับบิ๊กมัมตัวนี้ก็จะเป็นบิ๊กมัมตัวละครที่แจกฟรีนะครับ ให้เราไปตีในรอบก่อนๆนะครับ แต่อีเวนต์มันผ่านไปแล้ว ถ้าใครไม่มีก็สามารถเอาตัวอื่นแทนได้นะครับ ในด่านที่ 5 นะครับ battle ที่ 5 เราก็จะเจอกับการเปลี่ยนสล็อตนะครับ ตัวบนไม่ใช่ตัวล่างจะเปลี่ยนเป็นสล็อตระเบิดนะครับ ตัวบนกับตัวกลางนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นสล็อต empty หรือว่างเปล่านะครับ แล้วก็มีโซ่นะครับ 5 turn ตัวล็อกอันนี้จะเป็นล็อกตัวล่างนะครับ โซ่ 5 turn จะเป็นล็อกตัวล่าง แล้วก็มี buff delay อันนี้ไม่สามารถลบออกได้นะครับ อันนี้เพื่อนๆก็สามารถจัดตัวตามผมได้เลยครับสำหรับการตีแฟรงกี้นะครับ ทีมผมใช้ก็จะเป็นอันนี้เลยครับ กัปตันเป็นบิ๊กมัมสีเหลือง แล้วก็ลูกทีมนะครับ เป็นตัวอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็ใส่ไปเพื่อเอาแต้ม treasure point นะครับ โดยทีมนี้นะครับก็จะคูณแต้ม treasure point อยู่ที่ 3.14 เท่านะครับ ทีมต่อมาเราก็เจอกับบุ๊กสีม่วงนะครับ อันนี้นะครับ ทีมสีม่วงนะครับ ตัวละครแนะนำนะครับ ก็จะเป็นตัวละครของเอเนลสีเหลืองนะครับ ตัวละครจากอันนี้ตัวละครจากไหนนะ จาก PVP ครับ ตัวละครแจกจาก PVP โดยในด่านที่ 5 นะครับเราก็เจอกับการเปลี่ยนลูกแก้วนะครับ แล้วก็จะมีปิดกั้น skill ไม่ตาย 3 turn ล็อก chain เรานะครับ เหลือ 1.1 เท่านะครับ เป็นเวลา 5 turn แล้วก็มีโล่ barrier นะครับ good 4 turn ให้โล่ barrier good นะครับ 4 ครั้งเป็นเวลา 2 turn แล้วก็มี buff กันสถานะเพิ่ม turn นะครับสำหรับบอส ส่วนทีมที่ผมใช้ก็จะเป็นทีมนี้เลยครับ กัปตันเป็นโกดีโรเจอร์นะครับ ส่วนลูกทีมก็จะมีกราฟ มีคอกคัส มีเอ็ดเวิร์ดบีเบิลนะครับ แล้วก็เอเนลตัวที่recommend ตัวละครแนะนำนะครับ โดยทีมนี้ก็จะคูณ treasure point ที่ 3.54 เท่านะครับสำหรับบอสตัวต่อมาก็จะเป็นบอสโซโลนะครับสำหรับบอสโซโลนะครับ เพื่อนๆก็กดดูเหมือนเดิมครับ quest guide ตัวละครแนะนำก็จะเป็นจินเบร่าง 6 ดาวบวกนะครับ ที่สามารถอัพจาก 6 ดาวได้แล้วนะครับ ที่เพิ่งเข้ามาตัวละครล่าสุดนะครับ และตัวละครแนะนำอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นโอโรจินะครับ จากโคลอสเซียม ถ้าใครยังไม่มีก็ไปฟาร์มกันได้นะครับสำหรับโคลอสเซียม โดยในด่านที่ 5 นะครับเราก็เจอกับ buff ช็อตนะครับ เป็นเวลา 8 turn โดยตัวละครของโอโรจินะครับสามารถลบ buff ช็อตได้นะครับ 8 turn ตัวนี้ก็สามารถใส่ลงทีมได้นะครับ เป็นลูกเรือนะครับ หรือกัปตันก็ได้ แต่ผมแนะนำจะเป็นลูกเรือจะดีที่สุดนะครับ และเราก็ยังจะเจอ buff นะครับ เมื่อจบ turn ของศัตรูนะครับ มันจะทำ damage ใส่เรานะครับ 30% ของ HP นะครับ แล้วก็จะ heal ตัวเองนะครับ 1 ล้าน แล้วก็มี buff กันสถานะเพิ่ม turn นะครับ ส่วนทีมที่ผมใช้ก็กัปตันจะเป็นจินเบ6 ดาวนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้อัพขึ้น 6 ดาวบวกนะครับ เดี๋ยวผมจะไปอัพ ส่วนลูกทีมผมก็จะมีโอโรจิครับ อย่างที่ผมบอกลบสถานะใบนะครับ เอ้ยไม่ใช่สถานะใบสิ สถานะช็อตนะครับ เป็นเวลา 8 turn ส่วนลูกทีมตัวอื่นนะครับ เราก็ใส่ตัวอื่นไปได้เลยตัวละครที่คูณ treasure point เยอะๆนะครับสำหรับศัตรูกลุ่มต่อมาเราก็เจอกับบอสนะครับบอสสำหรับบอสนะครับ ก็จะมี ตามนี้เลยนะครับ ตัวละครที่แนะนำก็จะมีตัวละครของทาฟาก้ารอ วาโนคุนินะครับ แล้วก็บากี้ ตัวละครฟรีจากคิซึนะแคสนะครับ โดยในด่านที่ 3 นะครับ เราก็จะเจอกับการเปลี่ยนสล็อต แล้วก็จะล็อกสล็อตเราครับ1 turn ด่านที่ 4 เราก็จะเจอกับ buff โล่ลุงนะครับ 80% เป็นเวลา 5 turn นะครับ ส่วนด่านที่ 5 นะครับ เราจะเจอกับสถานะโซ่นะครับ มันจะล็อกโซ่ตัวบนเรานะครับ เป็นเวลา 5 turn นะครับ แล้วก็มี buff เกาะฟ้านะครับ 1,000 เท่า 5 turn แล้วก็ buff กันสถานะเพิ่ม turn นะครับ ตัวละครที่ผมใช้ก็จะมีตามนี้เลยครับ กัปตันเป็นทาฟาก้ารอนะครับ แล้วก็จะเป็นบาร์กี้นะครับ ลูกเรือแล้วก็ลูกเรือตัวอื่นๆตามนี้เลยครับ โดยทีมนี้ก็จะคูณ Treasure Point อยู่ที่ 3.54 เท่านะครับ อันต่อมา อันนี้จะเป็นบอสลับนะครับใน Treasure Map โดยทีมนี้นะครับ เราก็จะเจอกับ buff ต่างๆ ตามด่านอีกเช่นเคยนะครับ โดยตัวละครที่แนะนำก็จะเป็นทาฟาก้ารอแล้วก็โบอาแฮนค็อกนะครับ โดย battle แรกนะครับ เริ่มมามันก็จะลด skill ไม้ตายตัวละครของสีเขียวกับสีเหลืองนะครับ 10 turn ในด่านที่ 2 นะครับ เราก็จะเจอกับการเปลี่ยนลูกแก้วเป็นลูกแก้วว่างเปล่านะครับ แล้วก็ buff กัน buff ช็อตนะครับ 5 turn แล้วก็ buff ตาบอด 5 turn นะครับ แล้วก็การสถานะเพิ่ม turn ส่วน battle ที่ 3 นะครับ เราก็จะเจอกับการเปลี่ยนสล็อตนะครับ เป็นหัวกะโหลก แล้วก็จะเจอ buff ลด ATK นะครับ 90% เป็นเวลา 5 turn แล้วก็เจอ buff ลดค่า chain นะครับ เหลือ 0.1 เท่านะครับ เป็นเวลา 5 turn แล้วก็ลด skill ไม้ตายเราลง 1 turn นะครับ อันนี้เราก็หาตัวไปเปลี่ยนลูกแก้วนะครับ ลบ buff ATK down แล้วก็ ลบ buff นะครับ ลดค่า chain เรานะครับ แล้วก็ทีมที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นทีมนี้เลยครับ กัปตันเป็นโกดีโรเจอร์ แล้วก็ลูกเรือตามนี้เลยนะครับ อันนี้ก็ลูกทีมอันนี้ก็จะสามารถลบ buff ได้หมดเลยนะครับ โดยทีมนี้ก็จะคูณ treasure point ที่ 3.14 เท่านะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการ update อีเวนต์แล้วก็แนะนำการจัดทีมของ Treasure Map นะครับ รอบนี้ก็ก่อนจากกันไปนะครับ ผมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามให้เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ